นักรบวานรอาวุธทดลองของโซเวียต พวกคุณรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งสหภาพโซเวียตเคยพยายามจะสร้าง super soldier กับเขาเหมือนกัน อารมณ์คล้ายๆกับกัปตันอเมริกา มนุษย์ที่แข็งแกร่งต่อความเจ็บปวดและความหิวโหย ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องฉีกกฎทุกอย่างครับเพื่อที่จะสร้างสุดยอดมนุษย์ขึ้นมา เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปี 1920 นะครับ ในขณะนั้นโซเวียตหรือรัสเซียที่พวกเรารู้จักกันดี ก็กำลังประสบปัญหาด้านการเมืองในประเทศ ต่างฝ่ายต่างแบ่งพรรคพวกและพยายามชิงความเป็นใหญ่ในประเทศ ส่งผลให้บ้านเมืองในตอนนั้นนะครับ ตกอยู่ในสภาวะฟองสบู่การเมือง พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเวลา ทหารก็จะเข้ามาเคลมประเทศ สงครามกลางเมืองก็เปลี่ยนไปได้หมดทุกอย่างครับ เมื่อคนใหญ่คนโตภายในประเทศนั่นแหละครับ จ้องจะกินหัวกันเองทำให้ประชาชนตาดำๆได้รับผลกระทบเต็มๆ บ้านเมืองก็เกิดสภาวะฝืดเคือง ข้าวยากหมากแพง ภัยธรรมชาติก็ช่วยเหลือกันเอง รัฐบาลไม่ช่วยนะเว้ย ผลผลิตทางการเกษตรก็เจ๊งไม่เป็นท่าไม่มีใครอยากจะเข้ามาจัดการกับปัญหาให้กับชาวบ้านหรอกครับ แล้วในเมื่อไม่มีใครมาหัวซากับชาวบ้านตาดำๆนะครับ คุณภาพชีวิตของชาวโซเวียตก็ตกต่ำถึงขีดสุด อีกทั้งประเทศก็ยังผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาหยกๆ การที่จะฟื้นฟูก็เป็นไปได้ยาก ทีนี้รู้ยังครับทำไมพากันแห่มาอย่างพัทยาจนถึงปัจจุบันนี้ โซเวียตจะไปสู้ใครได้ล่ะครับ ถ้าภายในประเทศยังมีปัญหากันเอง เพราะงั้นต้องรีบหาทางออกให้เร็วที่สุด ในปี 1924 นะครับ หลังจากที่สหภาพโซเวียตก่อตั้งมาได้สักระยะแล้ว โจเซฟ สตาลินก็เข้ารับตำแหน่งท่านผู้นำครับ แทนที่ผู้นำคนก่อนที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างมีข้อกังขา สตาลินได้วางยุทธศาสตร์ชาติมาเลยครับ คุ้นๆกันไหม ให้ประเทศนะเข้าสู่ยุคแห่งอุตสาหกรรม แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าสตาลินไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองมาก่อน เขาอาจจะโดนเขี่ยจากเก้าอี้ผู้นำเมื่อไหร่ก็ได้ ก็นั่นแหละครับ เขาไม่เคยไว้วางใจใครเลยเพื่อจะแก้ปัญหาและโดนตัดตอนนะครับ เขาเริ่มต้นกวาดล้างพรรคการเมืองคู่แข่งจนเฮี้ยน ใครที่คิดไม่ซื่อกับเขานะครับ เริ่มไปตั้งแต่ทหารนักการเมืองและพลเมือง ที่พูดมาทั้งหมดก็จะถูกส่งเข้าไปยังค่ายแรงงานกวาดขยะค้นถ่านหิน หรือทำอะไรผิดตับท่านผู้นำก็โดนเก็บ เพราะอย่างนี้นี่เองใครที่เข้ามาขวางท่านผู้นำนะครับโดน และเพื่อไม่ให้มีใครต่อกรกับเขาได้นะครับ สตาลินจึงมีแผนที่จะสร้าง super soldier ขึ้นมา ทหารที่ซื่อตรงไม่เจ็บไม่หิว ทนทานทุกอย่าง หากมีไว้ในครอบครองก็จะไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับเขาแน่นอนครับ ในตอนนั้นสตาลินมองว่าคนในประเทศตนเองนั้นโคตรอ่อนแอครับ ยากจน ถ้าจะสร้างสุดยอดมนุษย์ขึ้นมาได้นะ ประเทศก็จะพลิกขึ้นมาเป็นผู้นำโลกเลย ในช่วงเวลานั้นมีนักวิทยาศาสตร์โซเวียตชื่อว่าอิลยา อิวานอฟ หรือเจ้าพ่อแห่งการผสมเทียมครับ การผสมพันธุ์สัตว์ข้ามสายพันธุ์ใครจะทับม้าทับวัวควายนะครับ ติดต่อลุงแกมาได้เลย แต่ต้องจองคิวไว้ก่อนนะ คิวแกเยอะเหลือเกิน อีวานอฟนะครับ ประวัติแกก็ไม่ธรรมดา เขาเป็นหนึ่งในศาสตราจารย์และยังทำงานวิจัยสัตว์ในหน่วยงานภาครัฐ ผลงานที่โดดเด่นของลุงแกนะครับคือเอาม้าตัวผู้หนึ่งตัว ผสมกับแม่พันธุ์ม้าได้มากกว่า 500 ตัว เพียงแค่น้ำเชื้อไม่กี่ขวดเท่านั้น และการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติของม้านะครับที่จะได้ผลลัพธ์เพียงแค่ 20-30 ตัว ผลงานชิ้นโบแดงของลุงแกขนาดนี้นะครับที่ทำให้แกโด่งดัง กลายมาเป็นที่นิยมที่จะทำให้คนเพาะพันธุ์ม้าทั่วโลกนะครับต้องการ และไม่เพียงแค่ผลงานชิ้นเดียวเท่านั้นครับลุงแกยังผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์มาเยอะ อย่างเช่นม้าลายกับม้า ม้ากับลา ลากับม้าลาย และสัตว์อื่นๆที่ลุงแกจะพิสดารทำลุงแกก็ผลาญเงินไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเงินแกหมดไม่มีทุนมาวิจัยต่อก็เลยแชทไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยมีให้ยืมปะพรุ่งนี้คืน แต่เพื่อนก็บอกว่าทำไมมึงไม่รอพรุ่งนี้วะก็เลยบล็อกข้อความไป เมื่อไม่มีใครไว้ใจลุงแกนะครับก็เลยไปขอให้รัฐบาลช่วย ก่อนจะเสนอไปหลายๆโครงการนะครับซึ่งมันมีอยู่โครงการหนึ่งด้วยกันนะครับที่ไปเข้าตากรรมการอย่างสตาลินมันคือการผสมพันธุ์ระหว่างลิงกับมนุษย์สตาลินในตอนนั้นคือมันน่าจะทำได้นะทำได้ใช่ปะถ้าโครงการนี้มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆแล้วก็มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเลยนะเว้ยเขาจะสร้างมนุษย์ไร้เทียมทานขึ้นมาแข็งแกร่งอย่างกับฟอร์ดแรปเตอร์หลังจากนั้นแหละครับโครงการก็ถูกอนุมัติ ในปี 1924 นะครับอีวานอฟได้รับอนุญาตให้มีการวิจัยเกี่ยวกับลิงและมนุษย์อย่างเป็นทางการ โดยได้รับอนุญาตทั้งสถาบันปาสเตอร์ในฝรั่งเศสและสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติโซเวียต งบประมาณมหาศาลแบบ unlimited ครับอยากได้เท่าไหร่ก็ขอมาเลย2 ปีต่อมานะครับแกได้เริ่มพัฒนาโครงการเริ่มไปตั้งแต่เอารังไข่มนุษย์ใส่ไปในลิงเอาสเปิร์มมนุษย์นะครับไปผสมกับลิงซึ่งพวกเขาก็ได้ทดลองซ้ำๆนะครับแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นคือลุงแกเดินทางไปยังแอฟริกานะครับเพื่อที่จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลิงเนี่ยแหละมาใช้ในการทดลองที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นคือลุงแกพยายามใช้คนจากชนเผ่าในแอฟริกาครับเอามาเป็นหนูทดลองจากงานของแกโดยจะใช้สเปิร์มของลิงนะครับกับสาวแอฟริกันมาผสมกันแน่นอนครับว่าการเชิญคนแอฟริกามานะครับเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นทำงานพาร์ทไทม์ที่บ้านนะแต่โชคดีที่ก่อนการทดลองนะครับทีมวิจัยฝรั่งเศสบอกว่าเฮ้ยกูไม่เกี่ยวมันเกินไปแล้วนะเว้ยซึ่งนั่นก็ทำให้ลุงแกต้องหอบลิงกับคนแอฟริกาไปโซเวียตแทนห้ามทดลองที่ฝรั่งเศสเด็ดขาดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับลุงแกก็ยังไม่หยุดที่จะทำการทดลองระหว่างลิงกับมนุษย์ลุงแกก็ได้เปิดรับสมัครผู้หญิงนะครับเข้ามาเป็นหนูทดลองอีกรอบชวนไปชวนมาก็มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะครับที่เข้ามาจริงๆโดยแลกกับเงินก้อนโตที่ลุงแกจะมอบให้ถ้าหากยอมเข้ามาเป็นหนูทดลองในโครงการของแกและกว่าที่จะมีผู้หญิงเข้ามาทดลองแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับยากมากเพราะมันไม่มีใครทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้หรอกครับลุงอียาอีวานอฟนะครับก็วางแผนผสมเทียมกับผู้หญิงเลยซึ่งดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะทำให้ผู้หญิงตั้งท้องจริงๆหรือเปล่า ในระหว่างที่ลุงแกกำลังรวบรวมวัตถุดิบอยู่นั้นครับลิงของลุงที่เอามาจากแอฟริกาก็ตุยเย่ไปหลายตัวเนื่องจากสภาพอากาศที่รัสเซียนะครับโคตรหนาวน้ำเชื้อที่ขนมาจากแอฟริกาก็ไม่เพียงพอลุงแกก็เลยต้องไปขูดรีดกับลิงที่เหลือมาทดลองเพิ่มและเนื่องจากระบบการขนส่งที่ล่าช้านะครับขนส่งทางเรือสั่งวันนี้รอรับของอีกเดือนเลยครับทำให้การวิจัยเริ่มติดขัดๆโครงการไม่คืบหน้าและทุนวิจัยก็จมไม่เห็นผลลัพธ์หมดไปกับการซื้อลิงมาเพิ่มนะครับขูดรีดน้ำเชื้อ ทางรัฐบาลโซเวียตก็เล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยโครงการนี้ไม่น่าจะมีอนาคตนะมีแต่ผลาญเงินทุนดังนั้นรัฐบาลโซเวียตก็เลยปูเรื่องลุงอิลยาอิวานอฟนะครับพยายามที่จะผสมเทียมกับหญิงสาวแอฟริกันตีข่าวกันใหญ่โตเลยครับและบีบบังคับให้สถาบันวิทยาศาสตร์ชาติโซเวียตเลิกโครงการนี้สรุปคือแผนการสร้าง Super Soldier Boy ของลุงแกนะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้แหละส่วนตาลุงก็ถูกเนรเทศไปอย่างค่ายแรงงานสร้างรถไฟที่คาซัคสถาน1 ปีต่อมาลุงแกเสียชีวิตบนทางรถไฟเพราะความหนาวเย็นครับความฝันที่จะสร้างสุดยอดมนุษย์ก็ต้องล้มเหลวเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง